3 ร่อง 4 ร่อง 5 ร่อง
ครับวันนี้เราจะดูผักนะครับ วิธีการปลูกผักเนี่ย ถ้าเกิดว่าผักที่มันขนาดนี้ก็ได้เดือนหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้ได้เดือนหนึ่งเนี่ย ทีนี้เรามาดูนะครับว่า ทำไมไม่โต นะครับ รากเยอะ แต่เหตุผลที่ไม่โต เพราะว่าเรามาดูวัตถุดิบนะครับ วัตถุดิบอันเนี้ย ก็คือถ้าเราจับมาเนี่ย วัตถุดิบที่เป็น ตัวธาตุอาหารเนี่ย ถ้าเรามองในมุมมองตรงนี้ก็คือ โดยเฉพาะแกลบดิบเนี่ย มันจะสะสมฟอสฟอรัสสูง ส่วนตัวขี้เถ้าแกลบเนี่ย มันจะ สะสมเรื่องโพแทสเซียมสูง เพราะฉะนั้นหลักการปลูกผักถ้าเราจะปลูกผักกินใบเนี่ย ซึ่งเราไม่ได้เน้นดอก ไม่ได้เน้นลูก ไม่ได้เน้นหัวหรือฝัก เพราะฉะนั้นข้อเสียของมันก็คือ การที่เราใส่ปุ๋ยไปแล้วเนี่ย พืชมันจะดึงแต่ไนโตรเจนมาเพื่อเจริญเติบโตแตกกอสีเขียวก่อน พอแตกกอสีเขียวเสร็จปั๊บเนี่ย แล้วเราก็เก็บ เพราะฉะนั้นฟอสฟอรัส ยังไม่ได้ใช้พืชยังไม่ได้ดูดเอาไป สะสมอาหารเพื่อติดดอกออกลูก เพราะฉะนั้นถ้าเราไปเน้นเรื่อง ฟอสฟอรัสสูงๆอย่างเช่น แกบ ดิบหรือขี้เถ้าแกบมากๆ มันจะสะสมเยอะมาก สะสมเยอะมาก ต่อไปถ้าเกิดว่าเรา